ลือกันให้แซดน้ำมันในเขมรเริ่มขาดแคลน แถมราคาแพง จนทำให้คนเขมรขับรถแห่เข้ามา เติมน้ำมันฝั่งไทยเป็นขโยง ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าฮุนเซนจองดนำเข้าน้ำมันจากไทย ในขณะที่คนใหญ่คนโตของเขมรออกมาปฏิเสธพลวัน บอกว่าก็แค่คนเขมรขับรถไปทำธุระฝั่งไทยก็แค่นั้น ส่วนคนเขมรก็บอกว่านั่นปะไรข่าวปลอม เฮ้ย เอาจริงดิ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch Studio ครับ ในขณะที่ผมนั่งทำคลิปอยู่นี้นะครับ ในกัมพูชาตอนนี้ก็มีข่าวที่กำลังได้รับความสนใจจากชาวกัมพูชาอย่างมาก เนื่องจากว่ามีสื่อไทยบางสำนักนะครับที่ลงข่าวว่า ตอนนี้ที่กัมพูชากำลังมีปัญหาเรื่องของน้ำมันขาดแคลน และราคาแพงกว่าฝั่งไทย ประกอบกับการที่นายฮุนเซนนะครับได้ขู่ว่าจะงดการนำเข้าน้ำมันจากไทย เพราะว่าฉุนนะครับที่ไทยเรามีแนวคิด งดส่งน้ำมันไปกัมพูชา ซึ่งนั่นก็ทำให้ในช่วงที่ผ่านมามีขบวนรถหรูจากกัมพูชาหลายคันนะครับที่ขับเข้ามาฝั่งไทยเพื่อเติมน้ำมัน ตามข่าวนะครับเขาบอกว่าหลังจากที่เติมน้ำมันนะครับเขาก็จะขับกลับไปที่กัมพูชาเพื่อถ่ายน้ำมันลงถัง 200 ลิตร จากนั้นก็จะขับเข้ามาเติมน้ำมันฝั่งไทยอีกครั้ง แล้วก็ทำแบบนี้อยู่หลายรอบ เขาว่ากันว่าตอนนี้นะครับที่หน้าบ้านของคนใหญ่คนโตคนที่มีสตุ้งสตางค์ของฝั่งกัมพูชา ตอนนี้ก็จะเต็มไปด้วยถังน้ำมัน 200 ลิตรแบบนี้ เรียกว่าสต็อกน้ำมันเอาไว้นะครับ ถ้าหากว่าวันดีคืนดีนายฮุนเซนสั่งงดการนำเข้าน้ำมันจากไทยขึ้นมาจริงๆ อันนี้ก็เป็นข่าวที่ออกมาจากฝั่งไทยนะครับ แล้วกับข่าวที่ชาวเขมรนะครับเข้ามาตุนน้ำมันฝั่งไทยเนี่ยก็ทำให้ทางชาวกัมพูชาหลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าข่าวนี้มันไม่น่าจะเป็นความจริง หรือถ้าหากว่ามันจะเป็นความจริง ชาวเขมรนะครับเขาก็มองว่าที่น้ำมันแพงเนี่ยก็น่าจะมาจากสงครามในต่างประเทศ ไม่น่าจะเกี่ยวกับไทย และนอกจากนี้นะครับทางคนใหญ่คนโตของทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวนี้นะครับว่า ภาพรถยนต์ฝั่งกัมพูชาที่สื่อไทยเอาไปลงก็คือรถที่ขับไปทำธุระฝั่งไทย แล้วเผอิญว่าเข้าไปหลายคันคือวันละ 40-50 คันนะครับ การจราจรก็เลยติดขัดแค่นั้นเอง แล้วในส่วนของน้ำมันขาดแคลนเนี่ยถามว่าขาดแคลนจริงหรือเปล่า จากที่ผมไปสืบมานะครับ ก็ต้องบอกว่าน้ำมันที่กัมพูชาตอนนี้นะครับ ก็กำลังเริ่มขาดแคลนจริงๆ ก็ไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ แต่ว่าบริษัทค้าน้ำมันของกัมพูชารายหนึ่งนะครับ ก็มีการออกมาประกาศว่าในช่วงนี้อาจจะมีน้ำมันให้บริการไม่เพียงพอต่อความต้องการ แล้วที่สำคัญราคาน้ำมันในกัมพูชาตอนนี้ก็ถือว่าแพงขึ้นจริงๆ เอาละครับประจากตรงนี้เดี๋ยวผมว่าเราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันดูสักหน่อยดีกว่านะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไร จากข่าวที่สื่อไทยนะครับบอกว่าคนเขมรข้ามมาฝั่งไทยเพื่อตุนน้ำมัน เนื่องจากว่าน้ำมันในฝั่งเขมรนะครับขาดแคลนและมีราคาแพง เริ่มที่ความคิดเห็นของชาวเขมรคนแรกนะครับคนแรกก็กล่าวเอาไว้ค่อนข้างยาวนะครับว่าถ้าหากงดส่งน้ำมันที่เสียหายเนี่ยไม่ใช่กัมพูชา แต่ว่าจะเป็นไทย นอกจากไทยแล้วกัมพูชายังซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงจากสิงคโปร์ เวียดนาม มาเลเซีย ดังนั้นต่อให้ไม่มีน้ำมันจากไทยก็ไม่เป็นไร กัมพูชาอาจขาดแคลนน้ำมันในระยะสั้น ราคาน้ำมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นแต่ว่าเศรษฐกิจโดยรวมของไทยต่างหากที่จะมีปัญหา บริษัทด้านพลังงานจะสูญเสียรายได้จำนวนมาก ในขณะที่กัมพูชารับมือกับปัญหาได้ โดยการเพิ่มการนำเข้าจากพันธมิตรอื่นๆ เพื่อสต็อกน้ำมัน และเรายังสามารถเปลี่ยนไปใช้พลังงานทางเลือกได้ ชาวเขมรคนต่อมานะครับ ก็แสดงเจตจำนงของตัวเองว่า ฉันอยากให้เราปิดด่าน และหยุดนำเข้าน้ำมันจากไทยไปเลย วันนี้ราคาน้ำมันอาจขึ้นนิดหน่อย แต่ว่าที่น้ำมันแพงขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าสงครามในอิหร่านไม่ใช่เพราะไทย มุมมองต่อมาครับ แล้วเราจะไปสนใจทำไมล่ะ ในเมื่อปั๊มน้ำมันทุกแห่งเนี่ยก็มีน้ำมันเหมือนกัน มีแต่บ้านหลังที่สองเท่านั้นหรือไงที่ขายน้ำมัน ส่วนความคิดเห็นต่อมาคนนี้ก็กล่าววิพากษ์วิจารณ์สื่อไทยนะครับว่า พวกเขาชอบลงข่าวโกหก แต่หากว่าพวกเขาลงแต่ข่าวจริงเกี่ยวกับกัมพูชา พวกเขาก็คงจะไม่มีความสุข ความคิดเห็นต่อมานะครับ ก็เข้ามาตั้งคำถามว่า กัมพูชาจะเปลี่ยนตัวเองจากผู้นำเข้าน้ำมัน มาเป็นผู้ส่งออกน้ำมันได้อย่างไร ต่อมาเลยครับกล่าวถึงสื่อไทยว่า ปล่อยให้พวกเสียมลงข่าวไปเถอะอีกหน่อยพวกเสียมก็เบื่อไปเอง แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ชาวเขมรคนต่อมาคนนี้ก็อาจจะมีมุมมองที่แตกต่างออกไปจากคนอื่นสักหน่อยนะครับ โดยที่คนนี้ก็กล่าวถึงข้อดีของปั๊มปตท.นะครับว่า แต่ว่าผมไปเติมที่ปั๊มน้ำมันปตท.ทุกวัน น้ำมันเขาคุณภาพดี เติมก็เต็มลิตร ห้องน้ำก็ได้มาตรฐานและสะอาดดีมาก ส่วนชาวเขมรคนต่อมาคนนี้ก็เข้ามากล่าวประชดประชันนะครับ แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นการประชดที่ดูจะไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะครับ โดยที่คนนี้ก็กล่าวว่า ราคาน้ำมันจะขึ้นหรือไม่ มันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร เพราะว่าถ้าหากน้ำมันแพงเกินไป เราก็ใช้วิธีเดินเอา ความคิดเห็นต่อมาเลยครับคนนี้ก็มองโลกในแง่ดีนะครับว่ามันแพงก็แค่ชั่วคราว อีกไม่นานมันก็ลง อีกอย่างน้ำมันแพงขึ้นไม่ใช่เพราะไทย เพราะว่าในต่างประเทศก็ขึ้นเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมาก็กล่าววิพากษ์วิจารณ์สื่อไทยว่าพวกเสียมได้ชอบโกหกและจะไม่มีใครเชื่ออีกต่อไป ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ ชาวเขมรคนนี้ก็ดูจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีอคตินะครับ โดยที่คนนี้ก็พูดถึงเรื่องจริงว่า แต่ว่าที่เขาพูดมามันก็ถูกนะ เพราะว่าตอนนี้น้ำมันในประเทศมันก็แพงจริงๆ แล้วรัฐบาลก็ไม่สามารถควบคุมราคาเพื่อช่วยเหลือผู้บริโภคได้ มาที่มุมมองต่อมาเลยครับ น้ำมันทั่วโลกกำลังปรับขึ้นราคา มันก็ไม่แปลกแต่หากว่าน้ำมันในเขมรจะปรับราคาขึ้น ต่อให้มันแพงกว่านี้ ฉันก็จะเติม แต่ว่าฉันจะไม่มีวันเข้าปั๊มปตท. คนต่อมาเลยครับ ทุกวันนี้เห็นสื่อไทยพูดแต่เรื่องแย่ๆของเขมร สงสัยว่าสื่อไทยเนี่ยคงว่างมาก น้ำมันขึ้นราคาไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าปัญหาก็คือไม่มีตังค์ซื้อน้ำมันต่างหาก ต่อมาเลยครับกล่าวว่าฉันจะรอดูว่าคนกัมพูชาหรือว่าไทย ใครจะเสียหายมากกว่ากัน ถ้าหากว่าไม่ส่งน้ำมันมากัมพูชา ต่อมานะครับกล่าวถึงผู้นำตัวเองว่า สมเด็จระบุว่าการงดน้ำมันจากไทยจะทำให้เกิดการขาดทุน แต่ว่าไม่ใช่กัมพูชานะ แต่ว่าจะเป็นไทย มุมมองต่อมานะครับ ประชดประชันไทยว่ามหาอำนาจไทยเริ่มคว่ำบาตรกัมพูชาแล้ว วันนี้จะงดส่งน้ำมันเข้ากัมพูชา อาจทำให้รถหยุดวิ่งได้ และพรุ่งนี้มหาอำนาจไทยอาจสกัดกั้นการนำเข้าผงนัวและเส้นก๋วยเตี๋ยวรวมไปถึงส่วนผสมของการทำส้มตำซึ่งอาจขัดขวางกระบวนการปรุงอาหารของชาวกัมพูชา เพราะต้องการขัดขวางไม่ให้ชาวกัมพูชาทำกับข้าวได้อร่อย ต่อมาครับ ประเทศไทยเนี่ยชอบโพสต์อะไรบ้าๆ พยายามกดดันเศรษฐกิจกัมพูชา ทั้งที่กัมพูชาเป็นผู้ซื้อ ผู้ซื้อต่างหากที่เป็นฝ่ายกดดันผู้ขาย แหมชาวเขมรคนนี้นะครับ เขาคงจะไม่เคยได้ยินคำว่าของบางอย่างเนี่ยต่อให้คุณมีเงิน คุณก็ซื้อไม่ได้ แล้วจากความคิดเห็นทั้งหมดนี้นะครับ ความคิดเห็นต่อมาซึ่งก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้าย คนนี้เป็นชาวเขมรนะครับ ก็ออกมาเตือนสติเพื่อนร่วมชาติว่า จริงๆแล้วเจ้าของปั๊ม PTT ในเขมร เจ้าของเป็นคนเขมร เราก็แค่ซื้อแฟรนไชส์มาเฉยๆ เจ้าของปั๊มเป็นคนเขมร พนักงานก็เขมร รายได้ของปั๊มก็จ่ายให้คนงานเขมร ร้านค้าในปั๊มก็เป็นร้านเขมร ค่าน้ำค่าไฟรวมถึงภาษีก็เข้าสู่รัฐเขมร ถ้าหากว่าจะแบนก็คิดให้ดีก่อน พวกคุณบอกว่า ไม่ต้องการใช้น้ำมันนำเข้าจากไทย แต่ว่ากลับใช้รถมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ที่นำเข้าจากไทยเนี่ยนะ เอาละครับ และทั้งหมดนี้ก็คือความคิดเห็นของชาวเขมรกับข่าวที่ว่ากลุ่มรถหรูเขมรนะครับ เดินทางข้ามมาฝั่งไทยเพื่อตุนน้ำมัน เนื่องจากว่าน้ำมันฝั่งเขมรมีราคาแพงและขาดแคลน แล้วกับข่าวตรงนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นหรือว่ามุมมองต่อเรื่องราวเหล่านี้นะครับ ไปในทิศทางไหนกันบ้าง ยังไงก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็สามารถแสดงความคิดเห็น หรือว่าแชร์มุมมองแลกเปลี่ยนกันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ